วันที่หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้น วิลลี่เนลสัน เกิด หนึ่งเก้าสามสาม นักร้อง นักแต่งเพลง คุณคงเคยได้ยินคนพูดว่า ให้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เวลาคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ หรือน่าขอบคุณ นั่นแหละ คือคุณกำลังคิดถึงอยู่แล้ว แต่ที่คุณอาจยังไม่ตระหนักก็คือ การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตเป็นปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมา และจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างทันทีทันใด หากสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิดก็จะพบว่าเงินของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบนัก ก็จะพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถ้าสำนึกรู้คุณที่มีงานทำ แม้จะไม่ใช่งานในฝัน สรรพสิ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับงานของตนมากขึ้น มากขึ้น และโอกาสดีๆทุกรูปแบบในเรื่องเกี่ยวกับงานก็จะปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใด ย้อนมาดูอีกด้าน เวลาที่ไม่ได้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เราก็อาจจะติดกับดักของการคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบในชีวิตโดยไม่ได้เจตนา เราไปคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบเวลาพูดคุยถึงสิ่งต่างๆที่เราไม่มี คิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบเวลาไปวิพากษ์วิจารณ์หรือจับผิดคนอื่นๆ เวลาเราบ่นเรื่องการจราจร การเข้าคิวรอ ความล่าช้า รัฐบาล การมีเงินไม่พอ หรือเรื่องอากาศ เวลาคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ สิ่งที่เป็นด้านลบเหล่านั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นด้วย แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ การไปคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบทุกครั้ง เราก็ปฏิเสธสิ่งดีๆที่กำลังจะมาหา ฉันลองพยายามทำทั้งสองแบบแล้วล่ะค่ะ ทั้งคิดถึงสิ่งดีๆ และคิดถึงสิ่งที่เป็นด้านลบ และขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่า การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ไม่ได้คิดถึงคุณค่าขณะเอ่ยถึงสิ่งดีๆในชีวิต ยังดีกว่าสูญสิ่งดีๆในชีวิตไป เพราะมัวแต่คิดถึงความทุกข์ร้อนของตน มอนบีดีแบ็บค็อก หนึ่งแปดห้าแปดถึงหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นักเขียนและหมอสอนศาสนา สิ่งแรกในตอนเช้าหรือเร็วที่สุดของวันเท่าที่จะทำได้ จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คุณอาจลงมือจดเป็นรายการ หรือพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ หรือใช้สมุดพิเศษ หรือสมุดบันทึกประจำวัน และเก็บบันทึกรายการสำนึกรู้คุณของคุณลงไว้ในที่เดียว วันนี้คุณจะเขียนรายการของสิ่งดีๆในชีวิตสักสิบอย่างที่คุณสำนึกรู้คุณ เมื่อไอน์สไตน์บอกขอบคุณ เขาก็คิดถึงเหตุผลที่เขาต้องสำนึกรู้คุณ เวลาที่คุณคิดถึงเหตุผลว่าทำไม ถึงสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นๆ หรือคนคนนั้น หรือสถานการณ์นั้นๆ คุณก็จะรู้สึกสำนึกรู้คุณลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก จงจำไว้ว่า ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณบังเกิดขึ้นตามระดับของความรู้สึก ดังนั้นในแต่ละรายการที่คุณบันทึกไว้ ให้เขียนเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งนั้นๆ นี่เป็นแนวคิดบางอย่างสำหรับการบันทึกรายการของคุณ ฉันโชคดีจริงๆที่มีอะไร เพราะทำไม ฉันมีความสุขเหลือเกินและขอบคุณ อะไร เพราะทำไม ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับ อะไร เพราะทำไม ขอบคุณจากใจสำหรับ อะไร เพราะทำไม หลังจากทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปอ่านแต่ละอย่าง จะอ่านในใจหรืออ่านดังๆก็ได้ เมื่ออ่านจบแต่ละอย่างให้กล่าวคำมหัศจรรย์สามครั้งว่า ขอบคุณ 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 และรู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆแต่ละอย่างนั้นให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เพื่อช่วยให้คุณสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีก คุณอาจสำนึกรู้คุณจักรวาล พระเจ้า จิตวิญญาณ ความดี ชีวิต สติสัมปชัญญะของคุณ หรือกรอบความคิดใดที่คุณสนใจ เวลาที่คุณนำเอาการสำนึกรู้คุณไปในสิ่งใดหรือคนใด คุณก็จะรู้สึกมากขึ้นไปอีก แล้วการสำนึกรู้คุณของคุณจะยิ่งมีพลังมากขึ้น สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำไมวัฒนธรรมท้องถิ่นโบราณ จึงเลือกสัญลักษณ์อย่างดวงอาทิตย์ เพื่อจะนำการสำนึกรู้คุณไปยังที่นั่น พวกเขาใช้สัญลักษณ์ทางกายภาพก็เพียงเพื่อใช้แทนต้นกำเนิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวงของจักรวาล และในการมุ่งไปที่สัญลักษณ์นั้น พวกเขารู้สึกสำนึกรู้คุณมากยิ่งขึ้น ปฏิบัติการคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตนั้นง่ายแสนง่าย และทรงพลังยิ่งในการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณ จนฉันอยากให้คุณเพิ่มรายการสิ่งดีๆในชีวิตคุณทุกๆวัน วันละสิบรายการ ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบเจ็ด วันข้างหน้านี้ คุณอาจคิดไปว่าคงยากจะหาสิ่งต่างๆที่สำนึกรู้คุณได้ถึงสิบอย่างทุกๆวัน แต่ยิ่งคุณคิดถึงเรื่องนี้แค่ไหน คุณก็จะยิ่งตระหนักว่าคุณมีสิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณมากมายอะไรอย่างนี้ พินิจชีวิตคุณสิ คุณได้รับแล้ว และคุณกำลังจะได้รับอีกมากมายในแต่ละวัน และทุกๆวันมีอะไรให้ต้องขอบคุณมากจริงๆนะ คุณอาจสำนึกรู้คุณบ้าน ครอบครัว เพื่อนๆ งานที่ทำอยู่ และสัตว์เลี้ยงก็ได้ คุณอาจขอบคุณดวงอาทิตย์ น้ำที่คุณดื่ม อาหารที่คุณกิน และอากาศที่คุณหายใจก็ได้ ถ้าปราศจากสิ่งเหล่านี้ คุณคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณต้นไม้ สัตว์ มหาสมุทร นก ดอกไม้ พืชพันธุ์ ท้องฟ้าสีฟ้า ฝน ดวงดาว ดวงจันทร์ และแผ่นผืนโลกอันสวยงามของเราก็ได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณประสาทสัมผัสของคุณ ในตาที่ทำให้คุณมองเห็น หูที่ทำให้คุณได้ยิน และปากที่ทำให้คุณได้ลิ้มรส จมูกที่ทำให้คุณได้กลิ่น และผิวหนังที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัสได้ คุณอาจสำนึกรู้คุณขาทั้งสองข้างที่คุณใช้เดิน มือทั้งคู่ที่ใช้ทำอะไรเกือบทุกอย่าง เสียงที่ทำให้คุณถ่ายทอดตัวตนและสื่อสารกับคนอื่นๆได้ คุณอาจขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันอันน่าทึ่งของคุณที่ทำให้คุณสุขภาพดี และอวัยวะทุกส่วนที่คงความเป็นร่างกายให้คุณได้มีชีวิต แล้วอย่างอะไรที่เกี่ยวกับความวิเศษของมนุษย์ ซึ่งไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใดในโลกจะเลียนแบบได้อีกเล่า ต่อไปนี้คือรายการหัวข้อที่เตือนให้คุณเห็นทุกแง่ทุกมุมที่สำคัญ ซึ่งคุณจะมองหาสิ่งดีๆให้สำนึกรู้คุณได้ คุณอาจเพิ่มเติมหัวข้ออื่นใดก็ได้ ที่คุณเห็นว่าสำคัญต่อคุณ หัวข้อการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์ สุขภาพและร่างกาย งานและความสำเร็จ เงินตรา ความสัมพันธ์ ความชื่นชอบ ความสุข ความรัก ชีวิต ธรรมชาติ ได้แก่ ผืนแผ่นโลก อากาศ น้ำ และดวงอาทิตย์ สินค้าที่เป็นรูปธรรมและบริการ หัวข้อใดก็ได้ที่คุณเลือก หลังเวลาที่คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คุณจะรู้สึกดีขึ้น และมีความสุขขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยิ่งคุณรู้สึกดีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็คือการวัดว่าคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากแค่ไหน ยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณมาก คุณก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และชีวิตคุณจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเท่านั้น บางวันคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขอย่างรวดเร็วจริงๆ แต่บางวันอาจใช้ระยะเวลายาวหน่อย แต่ถ้าคุณยังคงนึกถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกๆวันอยู่ คุณก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างที่กว้างใหญ่ขึ้น กว้างใหญ่ขึ้น ในวิธีที่คุณรู้สึกแต่ละครั้ง แล้วคุณจะพบว่าความรู้สึกดีๆในชีวิตคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เครื่องเตือนอันมหัศจรรย์ ต้องมั่นใจว่าได้อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้ ตอนไหนก็ได้ในวันนี้ เพราะคุณจำเป็นต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เฉพาะเจาะจงก่อนเริ่มต้นจริงในวันพรุ่งนี้ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขหนึ่ง คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต หนึ่ง สิ่งแรกในตอนเช้า ทำรายการสิ่งดีๆในชีวิต สิบ อย่าง ที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ สอง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณในแต่ละอย่างนั้น สาม กลับไปอ่านรายการ จะอ่านในใจหรืออ่านดังๆก็ได้ เมื่ออ่านจบในแต่ละหัวข้อ ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ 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 และรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งดีๆนั้นให้มากเท่าที่จะทำได้ สี่ ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ซ้ำทั้งสามข้อข้างต้น ทุกๆเช้าสำหรับอีก ยี่สิบเจ็ด วันข้างหน้า ห้า อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้เสียตั้งแต่วันนี้